เป็นตาหา ถึงเจอเรื่อง หนักๆก็ยังรับไหว อ้ายเคยเป็นคนหักสุดสัว อ้ายเคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดที่สองคนเฮาก็รอดมาได้ หากอ้ายหักหัวใจเจ้าแหง เงือที่น้องบ่ทิมบ่ปา ในห่วงเวลาที่อ้ายลำบาก คอยหยิบยื่นความเป็นตา ถึงเจอเรื่อง หนักๆก็ยังรับ ไหว อ้ายเคยเป็นคนหักสุดๆอ้ายเคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดที่สองคนเฮาก็รอดมาได้ หากอ้ายหากหัวใจเจ้าแห่งแห่งนักเท่าใดแห่งหัก อ้ายหัก หัวใจเจ้า แห่ง
ลองเพลงม่วนพร้อม
ขอบคุณครับผม วันนี้เพลงหักหัวใจจะได้อีหลาครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พ่อค้าแม่ค้าเฮาและกับผู้ไปผู้มาครับผู้ยางผู้เดินผู้กำลังเลือกซื้อของด้วยครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับเนาะเอาเปิดซ้ำนี่กับสิพอดีฟังเนาะอีแม่เนาะนะครับผมขอบคุณสำหรับทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้ขอบคุณทุกดวงใจที่มอบให้กันมานะครับอ่ะฟังผลงานเพลงกันต่อเรื่อยๆครับผมช่วงนี้เอาเพลงซาๆให้ฟังมันม่วนๆสักก่อนไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณครับผม เอาไว้อยากให้มันถึงดีได้จ้ะ ถึงน้ำนี่นักกว่านี้ เอาฟังผลงานเพลงกันต่อครับผมมอบหลายๆผลงานเพลงน้องเก่าแน่ไม่นำสลับกับเขากันไปเรื่อยๆนะครับตามภาษาในช่วงนี้ฟังผลงานเพลงนะครับผม เอาเพลงซาๆสักก่อนเนาะอยากฟังหมอลำแล้วสิลองสู้ฟังด้วยครับเด้อหมอลำได้ฟังแน่นอนนะครับอยากฟังก่อนลำก่อนใดคันลองได้ลองสู้ฟังเลยคันลองบ่ได้ก็สิเปลี่ยนก่อนใหม่ไปเรื่อย นะครับ เอาสวัสดีฟังเพลงสักก่อน เออว่างหันนี้ฟังอ่าเพลงอินดี้ไปแล้วมาที่นี่ฟังเพลงลูกทุ่งมอบให้ฟังสักก่อนเนาะในช่วงนี้ครับ ซ้ำพี่น้องกำลังยางซื้อสิ่งซื้อของไปนะครับให้พ่อค้าแม่ค้าเขาได้ขายสิ่งขายของนะครับผมเอ้าฟังผลงานเพลงกัน เรื่อยๆนะครับ ผลงานเพลงสร้อยทองเส้นนี้ครับ วันนี้มีการบันทึกการแสดงสดว่าสั่นว่า <laughs> ช่องคลอด สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงินสามปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้เพื่อเป็นของมันผู้สาว พอมันสัญญา ลางานกลับมาบ้าน เอา น้ำตาพังยาว ผู้ข่าวว่าน้อง แต่งงาน หัวใจ สถานอ้ายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญาสองเขาจบตอนน้องเข้าพาควัน อายคือน้ำตา เข้ามาเป็นแขกช่วยงาน สร้อยที่เตรียมมันห่อมาเป็นของขวัญ แทนใจ หากบอกกล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อ ลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลูกมอบให้ อายเสียหักแล้วอย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนให้ก่อนลาไกล ไปชู ที่เพลงอย่างน้อครับ ได้ครับผม สร้อยทองเพลงอย่างน้อสาธิตพี่น้องเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสิ กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที กลับบ้านวันนี้อายบ่มีน้องยืน ส่งทาง สาธิตห้าสิบบาทมอบให้เจติงคนสวย เพื่อนว่า โอเคครับสาธิตเนาะ แต่ว่าบ้านได้ไปคือสาธิตได้เนี่ย สร้อ ทองเส้น นี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสิ กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที กลับบ้านวันนี้ อายบ่มีน้องยืนส่งทาง ได้ครับได้ครับได้ครับ โอเคอ้าวจัดไปนะ เอาตามคิวซะก่อนเนาะ นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือโอ้มีพ่อค้าแม่ค้าขายอย่างแน่นอนครับนี่แถวนี้ หลายอย่างเนาะ
ทาโกชูชิค่ะ
โอ้มีซูชิด้วยนะครับผมนะครับ